ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม พบพอพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวอนคนศรีสะเกษ ดูหนุ่มอีสานทำงานใต้เนาะครับเนาะเอาพี่น้องมื้อนี้สิพามากินต้มไก่บ้านเป็นโตนะครับเด้อ ต้มไก่บ้านเป็นโตไก่น้อยๆ ไก่ตัวนี้บ่ถึงโลครับแปดขีด ต้มเปื่อยๆครับผม ฉีกจ่ำแจ่วบักพริกดิบเนาะครับเนาะ สุดยอดเลยครับ อ่ะพี่น้องเบิ่งครับผม ไก่ตัวน้อยๆไก่แปดขีด จีกจ่ำแจ่วบักพริกดิบ กับข้าวเหนียวกองเตยเฮาคือเก่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ยไก่ บ่เหนียวครับไก่น้อยบ่แม่นไก่ใหญ่ ไก่บ้านโลร้อยสามสิบครับอยู่นี่ ซื้อมาตัวหนึ่งเมื่อวานเนี่ย โอ้เดี๋ยวขอจำข้าวเหนียวกัน โอ้แจ่วพริกดิบ อืม มันสุดยอดไปเลยครับ อืม คืออะไรอ่ะพี่น้อง โอ้ โห ขีดรูบัว รูบัว ฮึจะเปื่อยบ่เปื่อย ขา บ่กินคำหน่อยครับมันสิบ่เบิด อืม ต้องกินคำใหญ่ๆ มามาครับมากินกัน มันเงียบๆเลยพี่น้อง ตอนแรกว่าที่หนึ่ง คือข้านไปไปมากก็ได้ ก็เลยว่าต้มทิ้งไว้เรียกว่ามันจะง่ายกันเลยว่า โอ้ สุดยอดเลยครับ จ่ำเจียวลงทีหลัง โอ้ สุดยอด เอาครับคลิปนี้ฝากไว้ครับเนี่ย ทำเบื้องสั้นๆ ฝากกันคลิปหน้าสวัสดีครับ